สินค้าที่ดีขายตัวมันเองได้ แล้วคุณก็เป็นเพียงแค่คนแอบไปถ่าย แล้วทุกคอนเทนต์ที่คุณแอบถ่ายก็จะเป็นคอนเทนต์ของคุณนั่นแหละ แล้วหากคุณมีจุดขายสินค้าที่ดีพอแบบอย่างนี้ แล้วลูกค้าจะเป็นคนทำการตลาดให้คุณ แต่หลายๆคนเริ่มมาทำคอนเทนต์ตอนที่สินค้ามันมีแล้ว แต่อยากให้ทุกคนเห็นสินค้าแนวนี้ดีๆนะครับทุกคน มันคือสินค้าทั่วๆไปของกินขนมทั่วๆไป แต่หากคุณอยากขายดีขึ้น แค่ทำสินค้านั้นให้ใหญ่เบ้อเริ่ม หรือไม่ก็เล็กที่จิ๋วไปเลย แล้วสินค้าคุณจะมีจุดขายที่มากขึ้นกว่าแค่ขนมเป็นซองๆทั่วๆไป และที่จีนเขาฮิตกันทำมาก แล้วคุณเห็นภาพปะเนี่ยแค่ถ่ายกันเองอะแค่แบบคนที่แบบไม่เคยเห็นไซส์ขนาดเนี้ยไปถึงร้านเขาหยิบโทรศัพท์ถ่ายกันอยู่แล้ว และเนี่ยคือการตลาดที่คุณได้มาฟรีๆจากลูกค้าคุณหมดเลย แต่ทั้งหมดมันไม่ได้ถูกมาคิดว่าเออทำ product มาแล้วแล้วมันขายยังไงวะ คนที่เป็น marketer เขาคิดมาแล้วนะครับ ว่าเขาทำไซส์ขนาดนี้มาเพื่ออะไร แล้วตัวคุณล่ะ ธุรกิจคุณล่ะ ได้คิดมาดีหรือยังว่าจุดขายที่แท้จริงของคุณอ่ะคืออะไร ใครต้องการอยากได้สูตรคอนเทนต์เป็นสคริปต์ตัวหนึ่งที่ใช้ในการขายใน TikTok เนี่ยแหละ ยอดออเดอร์แบบ สองหมื่น บวกบวกๆกดไปดูที่ช่อง แจกอยู่ที่หน้าปักหมุดเพจเลยเอ้ย ปักหมุดช่องนะครับ ก็ลองไปดูได้